มาถึงเรียบร้อยครับเข้ามาถึงแล้วครับเจ็ดโมงเป๊ะครับ นี่ครับบ้านพลทหารเจมส์ เอาล้างบางฝุ่นเงาเงาเลย ให้เจ้าของรถล้างเลยไหม <laughs> อันนี้ อันนี้เอ๊ะอันนี้ เรียกอะไรนะลาพักเหรอ
อ่าพัก
ฮะพัก พักกี่เดือน
สิบวันเดือนละสิบวัน
เดือนละสิบวัน อืม เอาก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน เข้ามาถึงอย่าง ปลอดภัย เฮ้ย เจอกันอีกแล้ว
ไปหกเหลี่ยม
อันนี้บ้านกันกันจานกันจานกันจาน เอออะ <laughs>
โอ้ ติดขาครับสวยเลย
คันเร่งแตะติดขา เอาของลงไหมล่ะ เอาเอาน้ำฉีดดูดิ เอาน้ำฉีดฝุ่นออกก่อน ไปวิ่งงานเลยไหมในเมืองมีงานให้วิ่งอยู่ดิ ประเดิม ประเดิมประเดิมรถเนาะ วิ่งงานเหมาก็เสียอันนะ แบกเต็มกล่องครับ ก็วันนี้ก็ รับเงินสดครับเจ็ดแสนห้า เพราะว่าเขามัดจำแล้วห้าหมื่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะ น่าจะ ไปหาน้องใหม่มาทำนะครับ
เอา
ไม่รู้ว่า
น้ำไม่ไหลเหมือนบ้านเราเลย
รุ่นไหนนะรอชมครับ อันนี้น้ำบาดาลหรือน้ำอะไร
บาดาลแล้วเนี่ย
ใครไม่รู้อ่ะเอามาเขียนอะไรแบบ
เออเช็ดเลยของใครก็ไม่รู้ อยู่ในรถพี่อ่ะของของพระแต้มหรือเปล่า ฮะ ไอ้นี่ไอ้มันมันใช่ไอ้ ไอ้เรียกอะไรนะไอ้
บอกนั่นแหละบอกแขนน่ะ
เออปลอกแขนอ่ะใช่ไหม
หนุ่ย
ชอบดูเนาะ
อุ้ยดับรถไหม
มันดำแล้ว
ดับรถไหม
ดำแล้วตัว ปิดแอร์ด้วยนะ
ลมมันรั่วตรงไหน
อืมรั่วตรงขอบ
บ้านนี้ก็น่าอยู่นะครับ อยู่เอ่อท้ายๆหมู่บ้านครับ อยู่ข้างนอก เงียบสงบนะครับ
รู้อะไรพี่เบียร์บ่
ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> สวัสดีค่ะแม่เลย
ไม่เอา
อืม น้าแม่ตัวนาจ้ะ
ไม่แล้วเธอโงกอ่ะคือโงกอยู่ตัวเลย
เธอโฮมนะ
นะ
เธอนะ
น้อง
อ๋อกร้อย สวัสดีครับ
เมื่อวานเราไปเบิกเงินสดมาให้ไม่ได้ก็ต้องพาเข้าธนาคารวันนี้ ไปเอาเงินที่ธนาคาร
ธนาคาร
เออ
ได้ได้ได้
เราไปเบิกเงินสดด้วยไปเบิกไปเบิกมันออกจากโรงพยาบาลทับทำเกิน
อ๋อไปไหนโรบินสันบ่
ธกส
ธกส
อืม
ธกสที่ไหน
สาขาเมืองใต้อะ สาขาเมืองใต้ ใกล้ไทยวัสดุ
เข้าเมืองอะ
อืม
ไอ้ตรงแยกดูโฮม
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ ได้ ก็ดีจ้ะ
ครับ
เหมือนเดิน
ขา ข้อเข่าฉีกขา
อันนี้อะไร
เอ็นฉีก
เอ้า
ยกไม้
อ๋อยกไม้ โอ้
แล้วหมดแต่ไปหาหมอเลยไปเบิกเงินเลย
ว่าอะไร
ก็มาอยู่นี่ก็ค้ำคูณพลทหารไปวิ่งงานเลยไหม
น่าจะยังครับ
อ้าวมี
มันไม่มีงานเลย
มีดิพี่มีเนี่ย
นี่วิ่งด้วยกันไหมครับ
เนี่ย
<laughs> ไปไหม
ไปก็ไป
นี่ในเมืองนี่แหละ
ในเมืองเหรอ
เออ
ต้องแยกดูโฮมอ่ะ
อ๋องานอะไรมั้ง ได้อยู่
งานเหมา วิ่งเข้าไปเท ตรงข้ามกับดูโฮม เส้นเลี่ยงเมือง มาถึงก็แจกน้ำชาเลย <laughs> โอ้ วันนี้จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย แต่ก่อนขับรถให้ใคร
ของ โอเคเมาที่อยู่บ้านจรพัฒน์
หึ โอ้
แกจะออกคันนี้คันนึง
ที่แกมีโคมาสุบ่
ไม่ไม่ครับโกเบครับถูก
โกเบมาร์คทูบ่
ที่มีรถเกี่ยวด้วยนะใช่ไหม แต่รถเขาเอามาจาก ของทางขึ้น ในหน้าในหน้า
ก็เดี๋ยวมาติดตามถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ เพราะว่ารถนี้วิ่งไม่ไกลครับ อยู่สุรินทร์มีประสบการณ์การขับรถมาแล้วก็คงจะไปรอดอยู่ อันนี้ต้องบอกเลยว่ารถดำนะครับ ขับเองเหลือครับ แต่ว่าจ้างขับเหลือนิดเดียวครับ มันก็เหลือบ้าง ถ้าหน้าแล้งก็เหลือครับ หน้าฝนไม่เหลืออะไรนะครับ ถามคนขับได้เลย ใช่ไหม เจเจมส์
ครับ
ขับให้เขาอะเหลือไหม เท่าแกเหลือไหม
เรืออยู่ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่ แต่เหลือน้อยเนาะ
มันเรือน้อย
อืม
เยอะด้วย
อันนี้ถ้าขับเองก็เหลือเต็มๆอืม
ถ้าขับเองก็พอได้
พอได้ มันเป็นอาชีพที่แบบอิสระ
นั่นแหละมันไม่ต้องไปวุ่นวาย
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรด้วย
เนาะ
<laughs> นั่นแหละอยู่นี่มันดีกว่า
ยุคนี้ทำอะไรเนาะ
มันดีกว่าอันนี้มันยังพอไปได้ได้เรื่อยๆได้ดิ
แต่เอาสีขอนี่ อันนี้สีขอใช่ไหม
ขึ้นที่คอติดที่คอเกียรที่คออ่ะ
สีขอ
ไปนู่นเลยที่คอ
งานเยอะอยู่ รถดำเยอะ <laughs> สีขอเยอะเหมือนกันนะ
รถน้ำเยอะ เกียรนี้เยอะ
ไม่ว่าตรงไหนสุรินทร์น่ะ เยอะหมดแหละ ทุกอำเภอครับ เยอะหมด ไม่ใช่ไปขับอยู่บุรีรัมย์ด้วยเหรอ
ก็ไปวิ่งงานอยู่นู่นครับงาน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 โครงการนี่แหละงานหลวงสระหลวงนี่แหละไปช่วงหน้าฝนไปนู่นตลอด
อืม
แถวพระพาชัย
เนี่ย ทำไมเดี๋ยวมาถามก่อนว่าทำไมชอบร็อกกี้เหรอ
ชอบร็อกกี้ชอบ
ชอบร็อกกี้
เป็นร็อกกี้
ฮะ
ก็ขับเริ่มแรกก็ขับร็อกกี้ เป็นว่าเป็นเพราะร็อกกี้แหละ
อ๋อ ขับรถเป็นก็เพราะร็อกกี้
ชอบร็อกกี้ด้วย
อืม
ถ้าเงินถึงเอาอเมริกาเลยเงินถึง
โอ้อเมริกามันหนัก
มันหนัก
อืม
วันนี้ราคาไม่กล้าเลยดิ
เออเฮ้ย
แล้วไปดูคันนั้นแหละอยู่ลำดวนถ้าหัวถ้าเป็นหัวแคบเอาคันนั้นแหละแต่มัน
ที่ไหน
ตอนเดียวนี่ของไอ้เฮียจุ๋มมั้งที่ล้างรถอ่ะ
อ๋อไอ้
ลำดวน
อ๋อ
ติดคอกไว้อยู่นั่นนะ
นั่นแหละสีฟ้า
ที่ที่ต่อพ่วงนั่นน่ะ
อ๋อ ไอ้คันนู้นนะ ขายเท่าไหร่คันนู้น
เขาตั้งไว้แปดสิบเหมือนกัน
แปดสิบ
แปดสิบเราต่อรองได้แปดสิบต่อรองได้
อืม
แต่มันตอนเดียวไม่เอา
อ๋อ อันนี้มันนอนได้เนาะ
ครับ
อืมนี่
ชอบแคบนะ
โล่งเลยทำมาหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้จะให้เสี่ยเจมส์ลองขับดู
ไม่ได้จับนานแล้ว <laughs> ตั้งแต่ไปยังไม่เตะรถเลย
ฮะ เป็นทหารกี่ปีแล้ว
วิดีโอครับวิดีโอ
ปีเดียว
ครับ
ทั้งหมดมันกี่ปี
สองครับ
สองปี ทหารอะไร
อากาศครับ
ทหารอากาศ เคยขี่เครื่องบินยัง
หืม ได้ได้เห็นอยู่
เฮ้ย เป็นทหารอากาศต้อง ได้ขับเครื่องบินดิ
โอ้ยไม่ได้เตะเลยครับ
โอ
ไปเช็ด้มาเขามาอะไรเช็ด
เช็ดเอาได้อยู่
โอ้นะ
พระการก็ไปเช็ดนั่นเลย
โดดร่มยัง โดดร่มยัง
ยังครับ
โอ้ อันตรายเนาะ
ถ้ามันช่วงนั้นมันต้องฝึกอันนั้นบงเด็ก
อ๋อ
ฝึกรบพิเศษ
แต่ก่อนในความคิดผมทหารอากาศก็คือต้องได้ขับเครื่องบินครับ
ได้ขาแล้วอะไร
เออ
จะเช็ดแค่นั้นเลยเนาะ
เออ
ได้ไม่เช็ด
เอา
เช็ดยังไม่ได้ยังไม่เช็ด
คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ